สวัสดีครับ สำหรับในช่วงสถานการณ์เศรษฐกิจฝืดเคืองในตอนนี้ หากใครต้องการจะซื้อรถสักหนึ่งคัน อาจจะต้องคิดคำนวณค่าใช้จ่ายอย่างถี่ถ้วน วันนี้จึงได้ทำคลิปแนะนำรถราคาถูกที่สุด สิบ อันดับ ที่มีขายในบ้านเรา มาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชม เรามาเริ่มกันเลยกับรถราคาถูกอันดับ สิบ ได้แก่รถรุ่น mazda สอง ซึ่งมาพร้อมกับสโลแกนที่ว่าไม่ธรรมดาในแบบที่เราเป็น ราคาของรุ่นเริ่มต้นทั้งซีดานและแฮชแบ็กอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นหกพัน บาท mazda สอง เป็นรถอีกรุ่นหนึ่งที่อยู่ในตลาดเมืองไทยมานาน ตั้งแต่โครงการรถคันแรก mazda สอง ได้มีการออกแบบดีไซน์ให้ดูโฉบเฉี่ยวขึ้นมาเรื่อยๆ และมีการปรับโฉมครั้งล่าสุดในเดือนมกราคม สองห้าหกห้า ปีนี้นี่เอง มาพร้อมกับสีใหม่ Platinum Quartz ในรุ่นเริ่มต้นมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดสาม ลิตร Skyactiv G เก้าสิบสาม แรงม้า ส่งกำลังผ่านระบบเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด Skyactiv Drive ให้อัตราการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงดีเยี่ยมถึง ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตร ในรุ่นเบนซินที่ยังรองรับแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ และ ยี่สิบหกจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตร ในรุ่นดีเซล อันดับที่ เก้า Toyota Yaris Ativ มาพร้อมกับสโลแกน Urban Addict ซึ่งเป็นรถ Eco Car ที่ขายดีอีกรุ่นหนึ่ง และได้มีการปรับโฉมครั้งล่าสุดในเดือนกันยายน สองห้าหกสี่ นี่เอง การดีไซน์สวยงามและดูโฉบเฉี่ยวขึ้น ตัวรถมีความกว้างขวาง ขับง่าย นั่งสบาย พร้อมฟังก์ชันสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันภายในรถ และศูนย์บริการที่มีอยู่มากมายทั่วประเทศ Toyota Yaris Ativ มาพร้อมเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตร ให้แรงม้าสูงสุด เก้าสิบสอง แรงม้า ส่งกำลังผ่านระบบเกียร์ Super ซี วี ที ไอ ใหม่ พร้อมชิปล็อกขับขี่คล่องตัวให้ความรู้สึกสนุกสนานในทุกการขับขี่ และรองรับน้ำมันแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ อันดับที่ แปด เอ็ม จี สาม รุ่นเริ่มต้นราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท โดดเด่นด้วยสีสันของตัวรถที่มีมากมาย และมาพร้อมด้วยสโลแกน We are Fun และมาพร้อมกับระบบอัจฉริยะ iSmart ที่สามารถรองรับการสั่งการได้ด้วยเสียงภาษาไทย ในส่วนของเครื่องยนต์นั้น มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินแบบ ด็อก วี ที ไอ Tech ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่งร้อยสิบสอง แรงม้า ทำงานร่วมกับระบบเกียร์อัตโนมัติ สี่ สปีด พร้อม Manual Mode เพิ่มความสนุกในการขับขี่มากขึ้น อันดับที่ เจ็ด นิสสัน อัลเมร่า ราคารุ่นเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าแสนเก้าพัน บาท โดยนิสสัน อัลเมร่าเป็นรถอีโคคาร์ขนาด สี่ ประตู เครื่องเทอร์โบรุ่นแรกที่ออกมาในตลาด มีการพัฒนาการออกแบบให้สวยและทันสมัยมากขึ้น และการออกแบบภายในใหม่หมด มีความสวยงาม กว้างขวาง และนั่งสบาย เครื่องยนต์ที่ใช้เป็นขนาด หนึ่งจุดศูนย์ ลิตร เทอร์โบ ให้แรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อย แรงม้า พร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ Xtronic ซี วี ที พร้อม D-Step Logic มีอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงสูงสุดถึง ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตร อันดับที่ หก Mitsubishi Attrage รุ่นเริ่มต้นราคา สี่แสนเก้าหมื่นสี่พัน บาท Mitsubishi Attrage โฉม Minor Change มีการออกแบบให้ดูสปอร์ตมากขึ้น เพื่อเอาใจกลุ่มวัยรุ่นที่ชอบสไตล์ความสวยงามแบบโฉบเฉี่ยว ทันสมัย Mitsubishi Attrage มาพร้อมเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตร เจ็ดสิบแปด แรงม้า อัตราประหยัดน้ำมันสูงสุด ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตร อันดับที่ ห้า Mitsubishi Mirage รุ่นเริ่มต้นราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท ซึ่งใช้พื้นฐานเดียวกันกับ Mitsubishi Attrage แตกต่างกันที่ Mirage เป็นรถ Eco Car แบบ ห้า ประตูแฮชแบ็ก ขุมกำลังเครื่องยนต์มีขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตร เจ็ดสิบแปด แรงม้า อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงสูงสุดถึง ยี่สิบสามจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตร อันดับที่ สี่ Nissan March รุ่นเริ่มต้นราคา สี่แสนสองหมื่น บาท Nissan March ถือว่าเป็นรถ Eco Car รุ่นแรกของไทย ที่ผลิตและขายอย่างเป็นทางการในปี สองห้าห้าสาม Nissan March มีขนาดตัวรถขนาดเล็ก แต่ภายในกว้างขวาง ขับขี่คล่องตัว นั่งสบาย มาพร้อมขุมกำลังเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตร เจ็ดสิบเก้า แรงม้า อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงทำได้สูงสุดถึง ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งแตกต่างกับรุ่นอื่นเพียงเล็กน้อย Suzuki Carry ราคาเริ่มต้น สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท Suzuki Carry รถบรรทุกเล็กจอมพลัง เจเนอเรชันที่ สอง ภายใต้แนวคิด Carry Your Dream เคียงข้างทุกเส้นทางฝัน เป็นรถขายดีในกลุ่มธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อม รวมถึงกลุ่มรถฟู้ดทรัค มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร เก้าสิบห้า แรงม้า มีระบบเบรก เอ บี เอส และพวงมาลัยไฟฟ้า เพื่อการขับขี่ที่ง่ายขึ้น และความสามารถในการรับน้ำหนักได้มากถึง เก้าร้อยสี่สิบห้า กิโลกรัม อันดับที่สอง Tata Super Ace Mint รถบรรทุกขนาดเล็กเพื่อการพาณิชย์ขนาดไม่เกิน หนึ่ง ตัน ใช้ขุมกำลังเครื่องยนต์ดีเซล Common Rail ขนาด หนึ่งจุดสี่ ลิตร เจ็ดสิบ แรงม้ารายแรกและรายเดียว ให้แรงบิดสูงสุดในรอบเครื่องต่ำ กระบะท้ายพื้นที่เรียบขนาดใหญ่ และเปิดได้ สาม ด้าน การวางเครื่องยนต์อยู่ใต้ที่นั่งคนขับ ทำให้พื้นที่กระบะท้ายยาวขึ้น เพิ่มพื้นที่บรรทุกและการเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ แล้วก็มาถึงอันดับที่หนึ่งนะครับ ก็คือรุ่น Suzuki Celerio นั่นเองครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นแปดพัน บาท ด้วยราคาที่เป็นมิตร แม้ว่าจะขายมาหลายปีแล้ว แต่ก็ยังได้รับความนิยมอยู่เหมือนเดิม จุดเด่นของ Celerio นั้น มีทั้งห้องโดยสารที่กว้างขวาง หลังคาที่สูง สมรรถนะดี ความประหยัดเป็นเยี่ยม มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินขนาด สาม สูบ หนึ่งจุดศูนย์ ลิตร หกสิบแปด แรงม้า ประหยัดน้ำมันได้สูงสุดถึง ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากกับราคาในเรทนี้กับสิ่งที่ได้มา หากคลิปนี้เป็นประโยชน์กับทุกท่าน ยังไงก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ